สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 จากเว็บไซต์ tdedkick.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะกันในคืนวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรา นัดนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนสิงห์ผงาดอย่างแอสตันวิลล่า สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลในเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้ว2 นัดโดยเป็นลิเวอร์พูลชนะไป 1 เสมอ 0 และแพ้ไป 1 เกม โดยเกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันคือรายการคาราบาวครับในวันที่ 18 เดือนธันวาคมปี 2562 นัดนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไป 5-0 แต่เกมนี้ลิเวอร์พูลต้องไปเล่นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเลยต้องจัดชุดเล็กลงสนามทั้งหมด ในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาชนะ 13 เสมอ 2 และแพ้ไป 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 โดยมีเกมที่น่าสนใจคือวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนี้ ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่ทุกคนได้รู้กันแมนซิตี้อัดลิเวอร์พูลไป 4-0 เรามาดูในส่วนของสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาเอาชนะ 5 เสมอ 4 และแพ้ไปถึง 11 เกม หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่ชนะเลย ทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอ 2 นัด และแพ้ไปถึง 3 นัด โดยมีเกมที่น่าสนใจคือในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 27 เดือนมิถุนายน ปี 2563 นัดนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตัน และผลก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าแพ้ไป 0-1 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่หงแดงลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่ง จากฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมจะพบว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างทำได้ดีกว่าถึงแม้จะแพ้แมนซิตี้ไป 4-0 ก็ตามแต่ฟอร์มของแอสตันวิลล่าก็ไม่ถือว่าดีอะไรเลยนัดนี้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มแอสตันวิลล่าไปได้นัดนี้จึงขอเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากดูสกอร์สูงต่ำตามเรท standard 3 ลูกคู่นี้เชื่อได้ว่าจะยิงกันกระจายลิเวอร์พูลจัดได้แน่นอนขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับ เรามาต่อกันในคู่ที่2นะครับสำหรับวันนี้ผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซึ่งเป็นคู่ที่ผมสนใจอยู่ที่อูดิเนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนเจนัว คู่นี้เตะกันในคืนวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเรา โดยอูดิเนเซ่เปิดรังสตาดิโอฟิอูลี่รังเหย้าของเขา เพื่อรับการมาเยือนเจนัวนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 นัด โดยเป็นฝ่ายเจ้าบ้าน อูดิเนเซ่ชนะไป 2 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนปี 2562 นัดนี้เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนอูดิเนเซ่เจนัวพ่ายไป 1-3 ในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ไปถึง 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างกลางๆ คู่นี้มีรายการที่น่าสนใจอยู่ที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยโรม่าเปิดต้อนรับการมาเยือนอูดิเนเซ่นัดนี้โรม่าแพ้ไป 0-2 เรามาดูสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 5 และแพ้ไปถึง 10 เกมเลยทีเดียว หากดูสถิติ 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างไม่ดีเลย โดยมีเกมที่น่าสนใจคือรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุส เจนัวแพ้คาบ้านไป 1-3 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่อูดิเนเซ่ต่อปป หากดูสถิติทั้งสองทีมจะพบได้ว่าอูดิเนเซ่ค่อนข้างเหนือกว่าจากฟอร์ม 5 นัดหลังสุด แต่ถ้าเกิดมองไปที่การพบกันเจนัวไม่เคยชนะอูดิเนเซ่ได้เลยในบ้าน นัดนี้เชื่อว่าอูดิเนเซ่สามารถชนะได้ ขอเชียร์ไปที่อูดิเนเซ่ครับ และหากมองไปที่สกอร์สูงต่ำจากเรทราคาปกติ 3 ลูก นัดนี้เชื่อได้ว่าจะยิงกันได้ไม่เยอะมากสุดคงได้แค่ 2 ลูก ผมมีความมั่นใจว่าคู่นี้ขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับ เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ โดยรายการที่ผมสนใจอยู่ที่ลาลีกา สเปน โดยคู่ที่สนใจคือบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์เซโลนาคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 3ของบ้านเรานั่นเอง โดยบียาร์เรอัลเปิดสนามแอลอเมริกันรังเหย้าของเขานั่นเอง เพื่อรับการมาเยือนบาร์เซโลนาในนัดนี้ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะไป 0 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกัน คือรายการลาลีกา สเปนเมื่อวันที่ 25 เดือนกันยายน ปี 2562 นัดนี้บาร์เซโลนาเปิดรังชนะไป 2-1 สถิติ 20 เกมหลังสุดของเจ้าบ้าน พวกเขาชนะ 13 เสมอ 2 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการลาลีกา สเปนเมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 เรอัลเบติสเปิดบ้านพ่ายบียาร์เรอัลไป 0-2 เรามาดูสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาเอาชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ไป 4 เกม หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และก็ไม่แพ้เลย โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการลาลีกา สเปนเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 นัดนี้บาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริดไป 2-2 และในส่วนของคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่บาร์เซโลนาต่อครึ่งควบลูก หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมจะพบว่าบียาร์เรอัลก็ทำได้ดีไม่แพ้บาร์เซโลนาและบาร์ซ่าอาจจะถอดใจก็ได้ในนัดนี้ แต่ถ้ามองไปที่สถิติการพบกัน ทางเจ้าบ้านไม่สามารถชนะบาร์เซโลนาได้เลยทำได้ดีเพียงแค่เสมอไป1เกมเท่านั้น และเชื่อได้ว่านัดนี้บาร์เซโลนาก็จะสามารถชนะได้อีกเช่นเคย จากเรทการต่อมาครึ่งควบลูกนั้น ถือว่าเชียร์บาร์ซ่าสบายใจกว่า หากมองไปที่สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูก เชื่อได้ว่านัดนี้ สกอร์เกิน 3 ลูกแน่นอน ในส่วนข้อมูลอื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ